แฟนๆ Suzuki ในช่วงนี้ต่างก็ลุ้นกันอย่างมากมายครับว่า Suzuki นั้นจะเปิดตัว GSX-R สามร้อย GSX-S สามร้อย ออกมาในรูปแบบใด ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตา การเปิดตัว GSX-R สามร้อย และ GSX-S สามร้อย ในงาน Eicma Show สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศอิตาลี คงต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงโมเดลของ GSX สองห้าศูนย์ อาร์ มาเป็น GSX-R สามร้อย นั้นดูเหมือนจะมีหลายท่านนะครับสงสัยและสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงโมเดลจาก สองร้อยห้าสิบ ซีซี เป็น สามร้อย ซีซี นั้นจะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ จะมีการปรับปรุงต่างๆ มากขึ้น เช่นใส่ upside down หน้า ดิสเบรกหน้าเป็นแบบพิเศษ รวมถึงเครื่องยนต์ที่มีปริมาตรเพิ่มขึ้น แรงม้าสูงขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น แต่ว่าเนื่องจาก GSX สองห้าศูนย์ อาร์ รุ่นที่ผ่านมานั้น เป็นการใช้เครื่องยนต์แบบที่มีแรงม้าต่ำนะครับเพียงแค่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด แรงม้า หากเป็นการปรับเพิ่ม ซีซี เข้าไป รับรองได้ว่า GSX-R สามร้อย นั้นจะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อการที่จะไปต่อสู้กับค่ายอื่นๆได้ รวมถึงการใส่ upside down หน้า หรือโช้คอัพหน้าหัวกลับนั้น ถ้าไม่มีเนี่ยแล้วก็ต้องบอกว่าหมดเสน่ห์ไปอย่างมากมายทีเดียว รวมถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นคันเร่งแบบลิ้นปีกผีเสื้อไฟฟ้า Throttle by Wire นะครับ มีโหมดขับขี่สัก สาม โหมด รวมถึง traction control ต่างๆ ถ้ามีด้วยแล้วก็สุดยอดครับ แต่ผมกำลังเกรงว่านะครับ Suzuki นั้นอาจจะใช้เครื่องยนต์แบบธรรมดาธรรมดาของตัว GSX สองห้าศูนย์ อาร์ มาปรับเพิ่ม ซี ซี เข้าไป ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า Suzuki มาเที่ยวนี้ขอให้จัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะทุกคนต่างก็เฝ้ารอคอย Suzuki มายาวนานหลายปี การเปิดตัว GSX-R หนึ่งห้าศูนย์ ในเมืองไทยนั้น ก็ได้สร้างความพึงพอใจกับทุกคนเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ากำลังเครื่องยนต์นั้นนะครับถือว่าทำได้ดี แต่ว่าตัว GSX-R สามร้อย ในเมืองไทย และการเปิดตัวระดับโลกนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ